อ่ารับรถนะครับ สามหมื่นกว่าโลนะครับ เช็คนะ อ่าสตาร์ท อ่าประมาณนี้นะครับ อ่ะประมาณนี้ครับ อ่าคันนี้นะครับ Grand Filano นะครับที่มีอาการ เสียงดังที่เครื่องนะครับอ่าประมาณนี้เลยนะครับที่เราเปิดมานะครับอ่าเรามาดูครับว่าใบวาล์วคดแล้วมีอะไรเสียหายครับ อ่าหลอดวาล์วแตกครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลยหลอดวาล์วแตก ไม่ต้องพูดถึงเลย นี่ เศษนะครับ ก็ ฝั่งนี้ก็ เอียงไปด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็เรื่องเช็ครั่วเช็คซึมนะครับก็เดี๋ยวเราต้องไปซ่อมบ่าวาล์วใหม่ก่อน แล้วก็ส่วนลูกนะครับ อ่าลูกก็ มีรอยเบรกนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวอัปเดตให้ลูกค้านะครับ ก็มาอัปเดตคันนี้นะครับ Grand Filano สีน้ำตาลนะครับก็ที่ หลอดวาล์วแตกนะครับอ่านี้หลอดวาล์วแตกแล้วก็ วาล์วคดนะครับนี่ครับ เราก็ทำการ เบิกใบวาล์วแล้วก็ตีหลอดให้ใหม่นะครับนี่ครับประมาณนี้เลย อันนี้ก็เป็นร่องรอยอารยธรรมของเก่านะครับ เราก็ขัดได้ให้เท่านี้นะครับแล้วก็เฟื่อลูกนะครับที่เป็นรอยเบรกนะครับ เราก็ทำการตีปอกให้ใหม่นะครับประมาณนี้เลย กิบกิบครับเนี่ย ก็ประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวตอนประกอบก็อัปเดตให้อีกทีนะครับอันนี้นะครับทำการยกเครื่องขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเทสให้ฟังนะครับ อ่าก็ประมาณนี้ครับ เร่งได้ปกติครับ อ่าก็ประมาณนี้เลย อันนี้ชุดข้างยังไม่ได้ใส่นะครับสายพานมันตีแข้งนะครับเนี่ยคึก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  นี่ก็ประมาณนี้ครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับก็เพิ่มเติม ลูกค้านะครับก็มีซีลตัวนี้นะครับที่ต้องเปลี่ยนนะครับของเก่าซีลรั่วนะครับตัวนี้นะครับที่ต้องเพิ่มนะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องถ่ายมาให้ ใหม่นะครับก็ประมาณนี้ครับหลังจากที่เรา ไล่ประกอบแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยนะครับเราก็ มาเทสให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ไม่มีไฟเครื่องโชว์นะ ก็คันนี้นะครับ ถ่ายส่งงานนะครับ อ่ะเสียงท่อประมาณนี้ นี่สตาร์ทอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้เลย นี่เลย ไม่มีไฟเครื่องโชว์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ฟังเสียงเครื่อง ก็ประมาณนี้ส่งนะ ใช่ ก็ฝากร้านด้วยนะครับ อู่ช่างหนึ่งนะครับ ก็ทำตรงรุ่นนะครับยามาฮ่าเป็นหลักครับ รุ่นอื่นก็รับทำแล้วก็ที่ร้านนะครับใช้ด็อกเตอร์นะครับ เป็นการตรวจเช็ควิเคราะห์ระบบหัวฉีดหรือข้อมูลต่างๆที่ติดโค้ด รวมถึงลบโค้ดและโค้ดที่ซ่อนด้วยนะครับ
ก็ฝากร้านด้วยนะครับ อู่ช่างหนึ่งนะครับใน YouTube ก็ฝากกด Subscribe กดติดตามและกดแจ้งเตือนนะครับ เพื่ออัปเดตคลิปดีๆ ขอบคุณครับ